สวัสดีครับ เราก็มาตามหลวงตาบุญชื่นกันต่อ หลังจากที่ได้ธุดงค์ออกจากวัดหาดทรายคำ บ้านหาดเบี้ย ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย ในช่วงเช้าที่ผ่านมา หลังจากได้ทำกิจธุระในช่วงเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีสาธุชนญาติโยมที่รู้ข่าวก็มารอหลวงตาบุญชื่นตลอดเส้นทางที่เดินธุดงค์ โดยมุ่งหน้าไปยังอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยต่อไป ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทาง หลังจากนั้นหลวงตาอาจจะธุดงค์วกกลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อกลับยังบ้านเสาเล้าใหญ่อีกครั้ง ซึ่งเป็นที่พักจำวัดของท่านแต่เดิม หรือว่าอาจจะธุดงค์ไปยังจังหวัดอื่นต่อ อันนี้ก็ต้องสุดแล้วแต่หลวงตาเป็นผู้ตัดสินใจ เราก็มาตามหลวงตากันต่อไปนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะเที่ยงวันแล้ว หลวงตาบุญชื่นก็ได้เดินธุดงค์มาถึงบ้านคกเลา โดยมีญาติโยมของที่บ้านคกเลามารอรับหลวงตาตลอดเส้นทาง ซึ่งตามหมายกำหนดหลวงตาจะต้องแวะพักเพื่อฉันยาและพักผ่อนร่างกายในช่วงเที่ยง กับน้องๆเด็กนักเรียนและญาติโยมต่างก็มารอหลวงตาบุญชื่น เพื่อรอกราบนมัสการหลวงตา โดยหลวงตาจะแวะพักฉันยาที่วัดบ้านคกเล้า และพักผ่อนร่างกายเป็นเวลาประมาณ 30 นาที ก่อนออกเดินธุดงค์ต่อ ถ้าเอ่ยชื่อวัดผิด หรือว่าออกสำเนียงไม่ถูกต้อง ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย โดยเส้นทางที่หลวงตาจะธุดงค์ผ่าน ต่อไปก็คือ ห้วยซวกคกเล้าใต้ คกเลาเหนือ บุโฮม และเข้าวัดศรีลำดวน เข้าบ้านผาแบ่น วัดมหาธาตุ วัดโพนชัย เรื่อยไปจนถึงอำเภอเชียงคานต่อไปด้วยความศรัทธาของชาวบ้านบ้านคกเลา ต่างก็มารอกราบหลวงตาบุญชื่น ตั้งแต่ก่อนถึงทางเข้าหน้าซุ้มประตูวัดด้วยซ้ำ กับบรรยากาศของความศรัทธาของสาธุชนที่มีต่อหลวงตาบุญชื่น หลวงตาบุญชื่นได้ธุดงค์มาถึงวัดบ้านคกเลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีสาธุชนญาติโยมมารอรับหลวงตากันเป็นจำนวนมาก กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะมาอัปเดตข่าวสารของหลวงตาบุญชื่นให้ทราบกันต่อไป ว่าคืนนี้จะพักจำวัดที่ไหน และพรุ่งนี้จะธุดงค์ไปยังอำเภอไหนต่อ ขอบคุณครับ